คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กะจะพาพี่พาน้องไปตามต่อกับแนวทางเลขของอาจารย์เม็ดเดียวเด้อครับผม ครับ หลังจากที่พี่น้อง เอฟ ซี จำได้เนาะพี่น้องเนาะว่าอาจารย์มันบ่สำบายไปโรงพยาบาลนะครับผม บัดนี้เลขเตียงอาจารย์มัน เบอร์ยี่สิบเก้านะครับเนาะที่ได้คุยกับอาจารย์ครับผม โอ้มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำอยู่ครับผม ร่วมทั้งอาจารย์ก็จับเลขล่างให้หางเดียวครับผมเก้าหาครับขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะครับ สำหรับ ต่องวดเด้อครับพี่น้องสำหรับแนวทางของอาจารย์เม็ดเดียวเดี๋ยวไปเบิ่งไปรับชมนำกันเนาะครับเนาะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบห้าเนี่ยครับผมจะเป็นแนวทางออกมารูปแบบใดอาจารย์จะจับให้จักเม็ดหรือว่าเม็ดเดียวครับผมไปรับชมนำกันเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เม็ดเดียวเด้อครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเชี่ย
เป็นจังไหนคะอาจารย์ไข้เนี่ยไป
ถ้าไงแล้วหมออะไรกลับบ้านมาแล้ว
โอ้เมียบ้านแล้วน้ำเสียดีใจหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
อยู่ดีมีแห้งเด้ออาจารย์บ้านนี้
เออ
รักษาสุขภาพเด้ออาจารย์บัดนี้
ค่ะ
ปีปีนี้ให้มันดังทั้งสองช่องเลยเด้อ
สาธุเลขเตียงอาจารย์แม่นคักเนาะ <laughs>
<laughs> สองเก้า
มันมาแน่เลข เลขเลขเตียงเจ้าของบ่ได้ซื้อเมียซื้อ
นั่น
ครับผม
เออเมียซื้อเห็นว่านั่นแค่จดเลขเตียงเด้อจดเลขเตียงวันนี้
ค่ะ
มันรอดออกไปนะเมียเลยว่า โอ้เลขเตียงยี่สิบเก้าเมียก็ไปซับของซะ
โอ
นั่น
แข่งค้นเดียว
อ้อบาดนี้
แข่งคนเดียวว่าเขาก็ใจกันเดียวคือเก่าล่ะแต่สามหมื่น
ค่ะ
อาจารย์ให้หาเก้าเก้าหาล่างเม็ดเดียวเนาะขึ้นบนเลยครับผม
ผมก็ได้ที่กันเนี่ยก็ได้สามหมื่น
โอ
โอ้
ใค้รใคร
โอ้ยใจเขาก็บอกให้ผมดอกค่าผมหาพันหนึ่ง
จะให้อยู่หั่นล่ะ
ครับ
<laughs>
เว้ยเขาเป็นผู้ไปเบิกเงินเนาะ
ค่ะ <chuckles>
วันนี้ก็สิมาครับผม
งวดนี้
ตามต่อ
งวดนี้ ตามต่อมันบ่
ครับผม
อ่า
อาจารย์การเว้าถูกเนาะว่าดุกดิกสิมาอีหลีอะ
ก็บอกแล้วเอาใจเนาะที่แรกว่า มันมันบอกคือนะก็เลยบัง บังไปมามาอะไรไปมาเอ้า มันมีทั้งเก้าทั้งห้านี่หว่ามันตกมันมาทำกันได้นี่หว่า
ครับ
เก้าสี่มาก็ได้เก้าเจ็ดเก้าแปดมาก็ได้มาเก้าศูนย์มาก็ได้มาได้ตัวเดียวก็คือเก้าสี่ไอ้เก้าห้าไง
เก้าหาแม่นอยู่อาจารย์
แต่เลยตัด เออเลยตัดออกเอาเก้าห้าตัวเดียวโดดๆเลยนะ
ครับ
อืม
คือตัดบนล่างเลยถ้าพอกลับเลยตัดแตกที่กันละ
<laughs>
<laughs> หางเดียวอาจารย์ เม็ดเดียว วันนี้สำหรับแนวทางครับบน
แต่บ่ได้
บนรางงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็จะมาตามให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ครับเป็นแนวทางมั้งเด้ออาจารย์
จ้ะ
ครับ
อ้าวเป็นพ่อ
ครับผม
อ่า เลขตั้งหลัก
ครับผม
สองสามสี่
สองสามสี่
อ่าข้างล่าง เจ็ดแปดเก้า
เจ็ด แปด เก้า ครับ
อ่า เจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ไป จับไปที่เก้า สาม
อันอันนี้เด่นบ่ครับหรืออะไรให้จับคู่แล้ว
จับคู่เล่น
จับคู่บนเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
เก้าสาม
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสี่นี่ก็กี่มาบ้าเก้าสี่หลายงวดมันอยากแน่
<laughs> ถ่ายถ่ายไรเที่ยวมากเที่ยวอาจารย์
มันก็สองคู่นี่แหละ
เอา กันจักหน่อยบ่ละอาจารย์
เอาเลย อ่ะ
กันเก้าซี่บ่สนะ
เอาแน่ค่ะอาจารย์
กันไม่ก็ได้เออ
ครับผม
กันไม่ก็ได้
กันเก้าก็ได้อาจารย์
ค่ะ
พะวงอยู่ครับผม
อืม
จังค่อยสรุปโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึง
เอ่อ
ครับ
เลขวิ่ง เลขวิ่งอันนี้ อันนี้บ่บ่บ่ระบุหลักเด้อแต่ก็บ่ระบุบนรางเด้อแต่มันมามันต้องวัดจังหวัด
ครับผม
มันที่เราเลขวิ่งมันเป็นหนึ่งมันบ่ล่ะมันก็อยู่หลักร้อยมันบ่ล่ะ
ครับผม
แต่วันนี้เลขวิ่งเลขวิ่งมันเป็นสอง
วิ่งสอง
วิ่งสองตัวเดียว
ครับ ทางสั้นเป็นเด่นสองบนรางซะอาจารย์ วิ่งสองบนรางที
มัน บนรางก็ได้เพราะว่ามัน มันบ่แน่บางทีมันก็แล่นที่หลักร้อยนี่บางทีมันมามันก็มาทั้งกูเลยทั้งล่างทั้งบนเลยบางทีมาคือจังสาม สามที่ผมให้ไปงวดนั้นมันออกเก้าสามมันไอออกสามเก้า
โอ้
ไอออกสามหกมันบ่ล่ะ
ครับผม
มันก็มาทั้งล่างทั้งบนทั้งสั่นล่ะมันเด่นมันตัวเดียวกันที่ล่ะ แต่ ข้างล่าง เออเดี๋ยวเอาสามตัวบนก่อน
ครับผมสามตัวบน
สามตัวบนแปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
มันคูเลย อันนี้สูตร สูตรที่ออกหนึ่งหาเก้าเด้แต่แต่ในสูตรเนี่ยนะมันเป็นหนึ่งเก้าหา
โอ้
มาบ้านจึงเห็น มาบ้านจึงเห็นแต่สูตรนี้ไม่ค่อยออกหรอกแต่ถ้ามันมามันมาพูดสามตัวเลยนะ
โอ้
เพราะหลักร้อยหลักร้อยมันมีศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็หลักสิบมันมีศูนย์กับเก้า แล้วก็ หลักหน่วยมันมีสี่กับห้าเนี่ย ผมนึกจับสลับกันอ่ะมันมีเป็นโลกเลขพวกนี้มันไม่ค่อยมาดอกแต่ว่าถ้าเป็นมามันมากคูมันมาก
โอ้
คุณโดนมันมาเทียหนึ่งแต่มามาสามตัวที่ล่ะ
อ่าบ่เป็นหยังอาจารย์ อันถ้าจังซั่นแอดมินขอเลขร้อยสิบหน่วยบนให้นะครับผมสนะถ้าตามสูตรนี้งวดนี้ ขอได้บ่อาจารย์ครับผม
มันเห็นบ่ มันก็แปด
แปด
เออ
แปดกับหยังอาจารย์
หลักร้อยมันอยู่มันมีแปดกับเก้านะแต่เก้ามันดึงลงมาแล้วเก้ามันมาคูเป็นหลักสิบไปแล้ว
อ๋อ ครับร้อยแปด
มันเหลือแปดตัวเดียว
สิบ
ฮะ
สิบแล้วครับผม
หลักสิบอ่ะ
ตัก ครับผม
หลักสิบกับเก้านี่ล่ะ
โกเก่ารักด้วยกับสองเลยบอกอาจารย์สองกับสาม
เออสองกับสาม
อ๋อครับพิจารณาเบิ่งได้ครับ อาจสิเข้าโต๊ดเหมือนกับงวดหนึ่งเก้าหาหนึ่งหาเก้าอาจารย์ แต่ว่าสูตรนี้อาจารย์หัวก็สิมามาฮอดเฮียนจังเห็นบ่อาจารย์
เออมันเฮ็ดไว้แล้วบัดเขียนไว้นะ
ครับ
มันเขียนไว้มันเขียนไว้บัดนี้เจ้าของบ่ค่อยเล่นดอกบัดมันมาจับเบิ่งมาจับเบิ่งอ้าวออกตรงๆมันหว่าก็ว่ามันเข้าออกอยู่ปีกายมันก็เคยถือกับมันอยู่สักสองหรือสามงวดนี่แหละสามตัว
ครับผม
แต่ที่มันที่มันเคยออกกันเจ็ดออกกันยังไงหาหนึ่งเจ็ดแต่มาออกกันอย่างนี้เจ็ดหนึ่งหาอย่างเงี้ยมันมาออกซ้ำกันทั้งสองสองครั้งนะมันเคยเกิดขึ้นแหละเอ่อข้างล่างเอาเลยเนาะ
อ๋อครับ ครับผมล่างบัดนี้ครับพี่น้อง
อ่าล่างโอ้ยอยากไอเส้นดิบๆเด้แบบ
<laughs> ตัวขายแล้วอาจารย์
<laughs>
เซียนดุกดิก
<laughs>
เดี๋ยวที่ว่าจากไออย่างนี้เลขงวดนี้ออกมาจากเส้นดิบๆเลยเด้
ครับผม
ข้างล่างเป็นห้ากับหก
เด่นห้ากับหก
โตประกบศูนย์กับหนึ่ง
ประกบศูนย์กับหนึ่ง
นั่นละห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่ง
นั่นละ
โอ้
บอบอบอเน้น
บ่เน้น
เดี๋ยวค่อยกลับที่หลังเออค่อยกลับที่หลังเพราะถ้าเน้นเน้นเดี๋ยวทุกทีที่แซงอีก
ครับ <laughs> ครับผม
<laughs>
งวดนี้ก็จะให้เราจับคือเก่าแหละครับ ผม แต่ว่าตัวเก่าก็ยังสิตามอยู่ครับผม
บ่แน่เด้อ นะ
ตัวเก่า
บ่แน่เด้แล้วจับแล้วจับหาศูนย์มาสองงวดอาจจะโผล่งวดนี้ก็บ่ได้เด้
อืมแม่นอยู่ค่ะอาจารย์
แม่นอยู่อาจารย์ เป็นไปได้ขอให้มาเถอะครับผม
โอ้มากันด้วยกันแล้วดิเอ้ย
<laughs> บักหลาได้ยินบ่อาจารย์ว่าเก็บข้อมูลให้ดี
<laughs> นั่งฟัง
นั่งฟังเด้อาจารย์
ครับ
ตรงตรงนี้ตรงกับของอาจารย์ใดบน
ตอนนี้
ตรงบ่
บ่ท่านได้ไปตามหลายเลยอาจารย์ครับผม ตอนนี้แอดมินกอมาเชียร์ก็ตามอาจารย์ กับอาจารย์ตรงเตงสองท่านอยู่ครับตอนนี้ ครับ รู้สึกว่าก็จะ มีของอาจารย์ตรงเตงนี่สิเป็น เจ็ดเก้าเจ็ดสี่เนี่ยครับผมประมาณนี้แหละ
รับเงิน
ก็ว่าเลขอยู่ในเลขตั้งหลักของอาจารย์อยู่
อืม
แต่ แต่ว่า วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะ
ครับผม
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ มันเป็นวันอังคาร
เป็นวันอังคาร
วันอังคารเลขก็จะออกต่ำๆดิ
ครับผม อ๋อ เลขสอกตั้งต่ำที่ครับ
ถ้ามันมาถ้าถ้ามาข้างบนสูงข้างล่างมันก็ต้องออกต่ำถ้ามาข้างล่างสูงถ้ามาข้างล่างสูง ข้างบนก็ออกต่ำ
ครับ โอ้ที่จะรับกัน
เพราะงวดที่แล้วมันออกสูงอ่ามันออกสูงทั้งคู่มาแล้ว
งวดที่แล้วออกห้าเก้า ล่างออกเก้าสอง
เก้าสอง
ครับ
สูงทั้งคู่แต่ แต่กำลังใจดีว่ามันเก้ายุ่นอ่ะ ก็
ครับ
ล่างล่างกับไปกัน หกเก้าตัวนี้กัน
กันหกเก้า
ตัวเดียว
ครับผม
เดี๋ยวถึงเวลาของสุดท้ายตัดทิ้งหมด
แม่นอยู่อาจารย์
เอาดุกดิกจับก้อนเราก็ตัดออก
ครับ
<laughs> อาจารย์
อาจารย์ ได้ครับได้อาจารย์ อันนี้อย่าหัวเราะสิลูก
ฟันบ่เจ้าหัว
อ๋ออาจารย์ อันจังได้
ครับ
ใกล้ๆมือหรือว่า มีโค้งสุดท้ายหรือว่าเพื่ออาจารย์ฝันดีเด้อครับผม เพราะว่าอาจารย์ก็อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายฟื้นขึ้นมาแล้วก็เพื่อได้โชคได้ลาภตามหลังครับผม
ครับ
ตอนนี้อาจารย์ก็ได้ก้อนใหญ่แล้ว
ครับ
ครับเที่ยวฝันดีก็สิมาตามถึงเรียกความฝันเรียกโค้งสุดท้ายครับ
โอ้ถ้าเขาบ่ขึ้น
อันแอดมินกอมันแช่ก็ ขอขอบพระคุณอาจารย์เม็ดเดียวเด้อครับผม ที่ให้แนวทางมาเป็นสะพานบุญให้กับช่องเก่ามาเชียร์ครับ
ครับ
เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับผม ครับ
ขอช่องดังๆเด้อ
ครับผม ครับ เอาอาจารย์ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้อง มาเลยเด้อครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์เม็ดเดียวครับผม เดี๋ยวจังได โค้งท้ายอาจารย์สิมาเน้นย้ำให้คือเก่าเด้อครับผม ก็ติดอาจารย์ไว้ดีๆเด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับผมคาถาเงินบ่ขาดมือเนาะพี่น้องเนาะครับตั้งนะโมสามจบครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนที่รับชมคลิปของเก่ามาเชียร์ถูกหวยเลยเงินได้จับเงินหมื่นเงินแสนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านี่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ